ข่าวต่างประเทศกับคุณสุทธิดาเกตวิทย์เดี๋ยวไปติดตามนะคะการเดินทางกลับซีเรียอีกครั้งของทูตพิเศษ UN บอกว่าเป็นการเดินทางกลับเข้าไปเพื่อให้การช่วยเหลือคุณสุทธิดาคะ
ค่ะปัญหาซีเรียอย่างที่เราทราบกันสงครามกลางเมืองยืดเยื้อมานานเกือบ 8 ปีแล้วก็ยังไม่สามารถยุติได้ก็หวังว่าทูตพิเศษคนนี้จะสามารถช่วยไกล่เกลี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นได้นะคะ
ค่ะ ติดตามรายละเอียดกันนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะติดตามความเคลื่อนไหวต่างประเทศกันนะคะเริ่มต้นเราไปดูภารกิจทูตพิเศษของสหประชาชาติหรือ UN ในการเข้าไปไกล่เกลี่ยแก้ปัญหาวิกฤตทางการเมืองแล้วก็สงครามกลางเมืองในซีเรียนะคะซึ่งก็ส่งผลกระทบต่อพลเมืองชาวซีเรียมาเป็นอย่างน้อยเป็นเวลาเกือบ 8 ปีแล้วด้วยนะคะล่าสุดนายกายพีเดอร์เซนทูตพิเศษสหประชาชาติ ค่ะ
Move forward in the implementation of Security Council Resolution 2254, which is my mandate.
ก็เป็นทูตพิเศษ คนที่ 4 ที่เดินทางไปถึง กรุงดามัสกัสแล้วในการเยือน 3 วัน
And hopefully that this could lead to
เพื่อร่วม ประชุมกับเจ้าหน้าที่รัฐบาลซีเรียซึ่งทำให้พีเดอร์เซนกลายเป็นผู้ไกล่เกลี่ยปัญหาซีเรียคนที่ 4 ของ UN แล้วนะคะต่อจากนายโคฟี อันนันนายลักดาบราฮิมีแล้วก็นายสตาฟานเดอมิสทูราสำหรับภารกิจสันติภาพที่เกิดขึ้นในซีเรียสำหรับพีเตอร์เซนเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวที่บริเวณด้านนอกกระทรวงต่างประเทศซีเรียนะคะว่าการหารือกับเจ้าหน้าที่ซีเรียจะเกิดขึ้นและเขาจะพยายามปฏิบัติตามมติ 2254 ของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติซึ่งภารกิจหลักๆก็คือการเรียกร้องให้ทุกฝ่ายหยุดยิงและแก้ปัญหาทางการเมืองในซีเรียด้วยการเจรจาค่ะนอกจากนี้พีเตอร์เซนก็หวังด้วยว่าการประชุมกับคณะกรรมการรัฐธรรมนูญของซีเรียจะยุติสงครามกลางเมืองที่ดำเนินมานานเกือบ 8 ปีในซีเรียได้ซึ่งที่ผ่านมามีผู้เสียชีวิตและไร้ที่อยู่อาศัยเป็นจำนวนมากนะคะถ้าไปดูในส่วนของประชาชนชาวซีเรียเกือบ 12 ล้านคนยังคงต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วนมีผู้อพยพไปแล้วเนี่ย 5.6 ล้านคนก็กระจายกันอาศัยอยู่ทั้งในตุรกีจอร์แดนเลบานอนอิรักแล้วก็อียิปต์ค่ะก่อนหน้านี้เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา UN ก็ได้รับคำมั่นช่วยเหลือซีเรียเป็นเงินเกือบ 7,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว 217,000 ล้านบาทจากกลุ่มผู้บริจาคขณะที่สหประชาชาติก็แสวงหาเงิน 3,300 ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อช่วยเหลือประชาชนในซีเรียและอีก 5,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐช่วยผู้ อพยพในภูมิภาคค่ะ
Move forward in the implementation of Security Council Resolution 2254, Which is my mandate.
ส่วนวิกฤตในเวเนซุเอลาสัปดาห์ที่ผ่านมาที่เกิดปัญหาไฟฟ้าดับนะคะแต่ว่าณเวลานี้ก็สามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์ได้แล้วทางประธานาธิบดีนิโคลัสมาดูโรผู้นำของเวเนซุเอลาค่ะก็ได้กล่าวทางสถานีวิทยุและโทรทัศน์ว่าจะตั้งกองบังคับการขึ้นมาเพื่อป้องกันปกป้องบริการยุทธศาสตร์และระบบสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานทำหน้าที่รับประกันความปลอดภัยความสามารถในการดำเนินงานและการซ่อมบำรุงดูแลความปลอดภัยทั้งทางกายภาพแล้วก็ทางไซเบอร์พร้อมกับย้ำสิ่งที่เคยกล่าวอ้างนะคะว่าเหตุไฟฟ้าดับเกือบทั้งประเทศนานเกือบสัปดาห์เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ 7 มีนาคมเกิดจากการโหมโจมตีโรงไฟฟ้าพลังน้ำในเมืองกูรีและรัฐโบลิวาตามการบงการของนายจอห์นโบลตันที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐรัฐบาลเวเนซุเอลาประกาศในวันพุธที่ผ่านมาค่ะว่าไฟฟ้ากลับมาใช้การได้ตามปกติทั้งประเทศแล้วแต่ก็มีชาวบ้านในพื้นที่ทางภาคตะวันตกแจ้งนะคะว่ายังคงไม่มีไฟฟ้าใช้นายมาดูโรกล่าวหาฝ่ายค้านด้วยว่าวางแผนทำให้ไฟฟ้าดับเพื่อเอื้อให้แก่การก่อความรุนแรงไปทั่วประเทศแต่ก็ถูกทางการปราบได้แล้วขณะที่ฮวนไกวโดผู้นำฝ่ายค้านที่ประกาศตัวเป็นประธานาธิบดีรักษาการก็แย้งค่ะว่าไฟฟ้าดับเกิดจากการเผาทางการเกษตรที่ไปทำลายอุปกรณ์ผลิตไฟฟ้ารวมไปถึงผลพวงจากการทุจริตคอร์รัปชันของรัฐบาลนอกจากกระแสไฟฟ้าดับแล้วหลายพื้นที่ของเวเนซุเอลายังขาดแคลนน้ำประปารวมไปถึงการติดต่อสื่อสารทั้งทางโทรศัพท์แล้วก็ทางอินเทอร์เน็ตหลายพื้นที่ถูกตัดขาดด้วยสำหรับเศรษฐกิจของเวเนซุเอลาเข้าสู่ภาวะถดถอยมานานกว่า 4 ปีแล้วประชาชนประมาณ 2.7 ล้านคนต้องอพยพออกจากประเทศหนีความยากจนการขาดแคลนอาหารเวชภัณฑ์แล้วก็สิ่งจำเป็นพื้นฐานในชีวิตประจำวันค่ะ ดูเรื่องของภัยธรรมชาติกันบ้างนะคะมีหลายพื้นที่ที่ต้องเผชิญกับฝนตกหนักแล้วก็น้ำท่วมฉับพลันอย่างในพื้นที่ปาปัวตะวันออกของอินโดนีเซียเนี่ยนะคะได้รับความเสียหายอย่างหนักจนมีผู้เสียชีวิตเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะเหตุน้ำท่วมฉับพลันใกล้กับเมืองจายาปุระในจังหวัดปาปัวเกิดขึ้นหลังจากที่ฝนตกหนักต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อวานนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อยมาอยู่ที่ 58 คน บาดเจ็บอีกมากกว่า 40 คน โฆษกสำนักงานภัยพิบัติแห่งชาติก็แถลงค่ะว่าบ้านเรือนหลายสิบหลังได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมคาดว่าตัวผู้เสียชีวิตและได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติจะเพิ่มสูงขึ้นอีกขณะที่หน่วยค้นหาและกู้ภัยก็พยายามเข้าช่วยเหลือในพื้นที่ประสบภัยแม้ว่าในวันนี้ระดับน้ำท่วมจะเริ่มลดลงแล้วแต่เจ้าหน้าที่ก็ยังคงช่วยอพยพประชาชนที่ผ่านมาอินโดนีเซียไม่ค่อยประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝนซึ่งอยู่ในช่วงตุลาคมถึงเมษายนนะคะแต่ว่าเหตุน้ำท่วมแล้วก็ดินถล่มเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาบนเกาะสุลาเวสีก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตไปอย่างน้อยแล้วเนี่ย70 คน ขณะที่พื้นที่ในเขตที่ราบทางตะวันตกตอนกลางหรือมิดเวสต์ของสหรัฐค่ะส่วนใหญ่ตอนนี้เผชิญน้ำท่วมอย่างรุนแรงซึ่งเป็นผลมาจากพายุไซโคลนในช่วงปลายของฤดูหนาวพัดถล่มส่งผลทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำสายต่างๆเพิ่มสูงขึ้นไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนและถนนหนทางและทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย2คนโดยคนหนึ่งไม่ยอมอพยพหนีน้ำส่วนอีกคนถูกกระแสน้ำพัดไปขณะที่ใช้รถแทรกเตอร์ลากจูงรถยนต์ที่ติดหล่มพายุไซโคลนช่วงปลายฤดูหนาวนี้พัดจากเทือกเขาร็อกกี้เข้าสู่บริเวณที่ราบภาคกลางของสหรัฐตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วค่ะ ส่วนสถานการณ์พายุไซโคลนฤดูร้อนที่พัดกระหน่ำตอนกลางของโมซัมบิกตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมามีผู้เสียชีวิตแล้วกว่า100คนฝนตกหนักในหลายพื้นที่ชาวเมืองเบียร่าเมืองใหญ่อันดับ4ของประเทศที่มีประชากรมากกว่า 500,000 คนถูกตัดขาดจากโลกภายนอกไปเลยนะคะซึ่งอิทธิพลของพายุไซโคลนนี้ยังทำให้ซิมบับเวซึ่งอยู่ทางตะวันออกของโมซัมบิกได้รับผลกระทบไปด้วยมีรายงานผู้สูญหายแล้วกว่า100คนหลายคนอยู่ในบ้านอย่างน้อย 25 หลังที่ถูกซัดไปพร้อมกับดินถล่มในจังหวัดมานิกาแลนด์ทางตะวันออกของประเทศชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนไร้ที่อยู่อาศัยกันหลายหมื่นคนไฟฟ้าดับเป็นวงกว้างค่ะส่วนมาลาวีที่อยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของโมซัมบิกก็มีฝนตกหนักตั้งแต่ต้นสัปดาห์เช่นกันประชาชนเดือดร้อนมากกว่า 100,000 คนค่ะ ปิดท้ายข่าวต่างประเทศในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูวิธีการบำบัดเจ้าสุนัขที่บราซิลกันนะคะมีโรงพยาบาลหลายแห่งเลยค่ะที่ใช้สุนัขช่วยบำบัดผู้ป่วยให้ฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วนะคะการบำบัดด้วยความช่วยเหลือของสุนัขนี้ได้ช่วยให้ผู้ป่วยในโรงพยาบาลต่างๆของบราซิลฟื้นตัวเร็วขึ้นค่ะโดยการมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างคนกับสัตว์อาสาสมัครหลายสิบคนพร้อมด้วยสุนัขที่ผ่านการฝึกมาเป็นอย่างดีก็เดินทางไปเยือนสถาบันหลายแห่งที่ดูแลทั้งเด็กผู้สูงวัยหรือผู้ป่วยที่ต้องการความดูแลเป็นพิเศษทุกๆสัปดาห์แจ็คเกอลีนคาสโตรหนึ่งในผู้ป่วยบอกนะคะว่าเธอมีความสุขมากเมื่อพวกเขามาเยี่ยมขณะที่นายาราเบรียผู้ประสานงานด้านการบำบัดด้วยสัตว์เลี้ยงก็บอกค่ะว่าผู้ป่วยรู้สึกดีที่ได้รับการบำบัดด้วยสุนัขแล้วก็เชื่อว่าทำให้พวกเขาฟื้นตัวเร็วขึ้นเบรียบอกต่อนะคะว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนเลยระหว่างก่อนและหลังที่ผู้ป่วยได้รับการบำบัดด้วยสุนัขซึ่งสุนัขเหล่านี้ได้รับการฝึกฝนให้มีปฏิสัมพันธ์กับคนทุกประเภทแล้วก็ต้องเข้ารับการตรวจสุขภาพเป็นประจำด้วยอย่างไรก็ตามค่ะการไปเยี่ยมผู้ป่วยแต่ละครั้งใช้เวลาประมาณ 15 นาทีแล้วก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของผู้ป่วยแต่ละคนสุนัขเนี่ยสามารถมาเยี่ยมผู้ป่วยได้ถึงเตียงคนไข้เลยนะคะแล้วก็บางตัวก็ร่วมเล่นเกมด้วยกันกับผู้ป่วยด้วย ด้านวาเรเลีย คาวาโยเจ้าของแผนการบำบัดโรคด้วยสัตว์ก็บอกค่ะว่าการมีวิสัยทัศน์เกี่ยวกับสุขภาพแล้วก็ชีวิตเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากโดยเฉพาะผู้ป่วยที่ต้องการฟื้นตัวอย่างรวดเร็วค่ะ สุนัขเนี่ยมันเป็นอะไรที่รู้ใจมนุษย์อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยเข้ากันได้แบบค่อนข้างดีมากนะคะ
แค่เห็นภาพเราคนรักสุนัขก็รู้สึกมีชีวิตชีวาไปด้วยแล้วนะคุณสุธิดา
ใช่ค่ะอารมณ์ดีหายเร็วนะคะ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะพรุ่งนี้พบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะหลังปิดหีบเลือกตั้ง 24 มีนาคมนี้วันนั้นแหละค่ะที่ทางกกต.บอกว่าจะเปิดโอกาสให้ประชาชนผู้สมัครสสหรือแม้กระทั่งสื่อมวลชนสามารถร่วมสังเกตการณ์การนับคะแนนนะคะที่ศูนย์ไปรษณีย์หลักสี่ได้แล้วก็ตามสำนักงานเขตต่างๆที่ได้มีการประกาศเอาไว้แต่ว่าต้องมีการแสดงเจตจำนงที่ชัดเจนนะคะว่าจะขอเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมสังเกตการเพื่อความโปร่งใสในการนับคะแนนเลือกตั้งในวันเลือกตั้งจริงค่ะซึ่งถามว่าวันนี้เนี่ยมีปัญหาไหมก็มีคุณผู้ชมคะหลายหน่วยเลือกตั้งค่ะมีทั้งที่แอปพลิเคชัน Smart Vote เนี่ยล่มนะคะประชาชนบอกไปรอนานรอกันบางทีเนี่ยหลังเปิดหีบ 2-3 ชั่วโมงก็มีก็เกิดความผิดพลาดล่าช้ากันไปนะคะบางจุดไม่ปิดภาพของผู้สมัครรับเลือกตั้งบางจุดเองค่ะก็แจกบัตรเลือกตั้งผิดเขตเพราะว่าก็มีการลงทะเบียนเลือกตั้งนอกเขตเลือกตั้งด้วยปัญหานี้เนี่ยกกต.บอกว่ามันเป็นปัญหาที่เจ้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งนั้นๆเขาสามารถดำเนินการในการแก้ไขภายใต้เวลาที่เหมาะสมได้ก็เลยมองว่าภาพรวมการใช้สิทธิ์เลือกตั้งวันนี้และการดูแลความเรียบร้อยนั้นถือว่าประสบความสำเร็จเดี๋ยวไปติดตามแล้วกันท่าทีของกกต.กับภาพรวมการเลือกตั้งล่วงหน้าวันนี้ค่ะ
กกต.พอใจภาพรวมการลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าเป็นไปอย่างเรียบร้อยไม่มีผู้ใช้สิทธิ์ตกค้างแม้จะมีปัญหาบ้างในบางพื้นที่แต่เจ้าหน้าที่สามารถแก้ไขได้ทันท่วงทีทั้งปัญหาไม่มีภาพผู้สมัครสสบางพรรคการเมืองปัญหาการรอแถวนานปัญหาแอปพลิเคชันสมาร์ทโหวตล่มและปัญหาเจ้าหน้าที่แจกบัตรลงคะแนนผิดเขตซึ่งในส่วนนี้หากมีการแย้งเจ้าหน้าที่จะทำการเปลี่ยนบัตรให้ทันทีแต่หากลงคะแนนในบัตรแล้วนำไปใส่ซองเรียบร้อยถือว่าเป็นบัตรถูกต้องตามกฎกติกา
ที่ผ่านมาก็จะมีปัญหาเรื่องประเด็นเรื่องของการจ่ายบัตรผิดนะครับก็ขออนุญาตเรียนว่าพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ที่รู้ตัวว่าได้รับบัตรเลือกตั้งผิดเขตนะครับก็จะทำการเปลี่ยนแปลงทันทีแล้วเมื่อได้รับแจ้งปุ๊บกรรมการประจำหน่วยเนี่ยนะครับก็จะทำการเปลี่ยนบัตรที่ถูกต้องตรงเขตให้แก่พี่น้องประชาชนไปบัตรที่จ่ายผิดไปก็เอามาเจาะทำลายนะครับอันนี้ก็ขออนุญาตเรียนไว้สำหรับท่านที่โพสต์ลงไปว่า ถูกกปน.ยืนยันว่าใช้สิทธิ์นะครับแล้วก็ได้ลงคะแนน ก็เรียนด้วยความเคารพครับว่าสิทธิของเราต้องรักษานะครับทุกท่านเมื่อได้ลงคะแนนไปแล้วแล้วบัตรเลือกตั้งนั้นถูกใส่ซอง เราจะถือว่าบัตรเลือกตั้งนั้นถูกต้องตามกติกาทุกอย่างนะครับ
ส่วนกระบวนการขนย้ายคัดแยกและดูแลรักษาบัตรเลือกตั้งล่วงหน้าที่ลงคะแนนแล้วภายหลังการปิดหีบลงคะแนนเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์จะร่วมกันขนย้ายไปยังที่ทำการไปรษณีย์กลางหลักสี่โดยมีระบบ GPS ตรวจจับระยะทางและระยะเวลาการพักรถทั้งนี้เพื่อเข้าสู่กระบวนการคัดแยกทันทีภายในคืนนี้โดยจะมีคณะกรรมการซึ่งเป็นผู้แทนจากกกต.กรมการกงสุลและบริษัทไปรษณีย์ไทยรวมด้วยก่อนจะส่งบัตรที่คัดแยกกลับคืนไปยัง 350 เขตเพื่อนำไปเก็บรักษาที่สถานีตำรวจต่อไปท่ามกลางมาตรการรักษาความปลอดภัยให้กับบัตรลงคะแนนอย่างเข้มข้นมีกล้องวงจรปิดตลอด 24 ชั่วโมงพร้อมยืนยันยินดีให้ผู้สมัครสสและประชาชนเข้าร่วมสังเกตการได้เพื่อรอการนับคะแนนพร้อมกันทั่วประเทศภายหลังการปิดหีบบัตรในเวลา 17 นาฬิกาของวันที่ 24 มีนาคมนี้